สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับสำหรับคลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเที่ยววัดได้ครับวัดผาตากเสื้อ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ มากับครอบครัวคือเก่าครับมาเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเนาะหลังจากที่เรา กลับจากอันมาตาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ภูทอกอยู่ เชียงคานนะครับก็เลยจังหวัดเลยเนาะก็เลยมาพี้เลยครับเลยมา วัดผาตากเสื้อ ก่อนสิกลับบ้านก่อนสิเดินทางกลับบ้านเนาะ มากับครอบครัวเราคือเก่าครับ ไปเที่ยวเบิ่งนำกันพี่น้องพาย่างยาวๆเลยเด้อครับ
น่าจะมีเหตุการณ์ เป็นปลวกเป็นปลวก
ป่า เย็นเนาะ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวพี่เชนนี่
จอดรถไว้ลานจอดรถเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็ย่างขึ้นมาเนาะบ่รู้ว่าไกลบ่เพราะว่าต้นก็บ่เคยมา
โอ้ยเดี๋ยว
เอาฮอดแล้วติ
ครับพี่
ทางไปหน้าผาตากเสื้อฝั่งนี้นะ
นี่มันจะนี่ นู่น
อ๋อถึงแล้วนี่ อ๋อขึ้นบ่ไกลครับ ให้แดงเบิ่งลูกได้แดง เป็นหน้าผานู้นแนมเห็นแต่ไกลเลยครับผา
อยู่นะ
มีแนวกั้นบ่ล่ะนั่นทางนั้น
ไม่มีครับเขามี
อ๋อ มันเป็นทางค้อยลงไปแต่ว่าถ้าเรามองจั่งซี้คือจั่งบ่มีแนวกั้น อืม จุดชมวิวโอ้สวยเนาะ พี่กรณ์จับเด็กเลยนะอุ้มเลยอุ้มเลยเออ
นู่น
ข้างบนน่าจะมีลานพระพุทธรูปอยู่ว่าตรงนี้
น่าจะ
มี
ตรงไหนที่เป็นสกายวอล์กน่าจะด้านบนเนาะ
ลาน ข้างบน
อ๋อตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับแล้วพาพี่น้องลงไปเบิ่งกัน เป็นแบบไหนเนาะ สูงมาก ผาชันมากๆครับอันตรายเด้อครับตรงนี้ก็เด็กเล็กเด็กน้อยอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเด้อ สูงมากคือสิบ่กล้าออกไปดอกครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็น หน้าผาแล้วครับ ตรงเนี้ยแค่เดินลงมานี่ก็เป็นหน้าผาแล้ว สูงแฮงเลยครับพี่น้อง แค่มองจากตรงนี้ <laughs> กลัวแล้ว พาพี่น้องมาชม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันสูงเด้ผาเด้
อยู่ซื่อเด้อ
ผานะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย จับเลยจับเลยห้ามปล่อยเด็ดขาด
มันชอบสะบัดมือ
มาจับมันสิ
ผาเด้
ถ้าแม่จับมันสิตกลงไปหานา
นั่นนั่นนั่น
แอนแอนแอน จ้ะ มา อันดาเรียนเลยเด้อันดานั่งนั่งตรงนั้นลูกนั่งตรงนั้น
ฝั่งนี้ก็เป็นทางที่ชำรุดเนาะครับเนาะมันก็ติดป้ายไว้ว่า อันตรายห้ามเข้าเนาะครับตะกี้คาดว่าน่าจะให้ไปได้อยู่แต่ว่ามันชำรุดแล้วนะครับ ด้านล่างเป็นหน้าผาสูงชันนะครับนี่ สูงมากๆเลยครับ ตรงเขียดตรงนั้นก็มีช่องสามารถลอดไปได้ครับ ตรงนี้ อันตรายเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลเลยเด้อครับเด้อเพราะว่านี่ครับตรงนี้ สามารถลอดปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับด้านล่างสูงแฮง สมาชิกเราก็เก็บบรรยากาศกันอยู่ครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ตรงนี้ก็เป็น หน้าผาสูงมากเลยนะครับ เป็นก้อนหินสูงด้านหลัง ถ้ามายืนอยู่นี่ก็ขาสั่น <laughs> ต้นคือสิบ่กล้าไปนั่งหันดอก
อันนี้เสียงเพลงอหย่างก็เสียงเพลงมาจากฝั่งลาวพุ่นบ่
เสียงเพลงฟังน่าจะฟังพุ่นแหละ
โอ้
ไกลมาก
เสียงเพลงที่ได้ยินมาจากฝั่งลาวเด้อ แสดงว่าตรงกลางระหว่างคลองน้ำ
เดี๋ยวไปเบื้องด้านบนต่อครับตรงนี้ มีเด็กหน่อยนำเนาะก็หวาดเสียวแหน่นิดนึงครับ
ก่อน มันประรดประหลอด
ฮะ จักแล้วข้อยก็บ่เคยมา เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนต่อครับเมื่อกี้เรา เลี้ยวขวาลงไปเบิ่งตรงหน้าผาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านบนกันต่อครับ
มา
อ๋อตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน
มาอ๋อครับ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 ไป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 จะลองเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อน
ผาตากเสื้อ
ถ่ายรูปกับน้อง
เห็นครั้งแรกว่าอยากขอลาเลย
ตัวใหญ่กว่าเงาะอีกอ่ะ ถ่ายผิดที่แล้วก่อน นี่เดี๋ยวห้องน้ำให้เข้าเลย
เอาขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับเป็นสกายวอล์คผาตากเสื้อ ตรงจุดนี้อ๋อมีรองเท้าด้วย คู่ละ20 บาท คู่ละ20 บาทนะบริการตัวเอง ใส่ตังค์แล้วก็หยิบแล้วก็ใส่เลย พูนสกายวอล์กอยู่บนเนาะไกลๆเนาะ เป็นยืนออกมาจากหน้าผาครับพี่น้องด้านล่างก็เบิ่งเนี่ยสูงแฮงเลยเด้อครับนะ สูงมาก สูงกว่าอยู่อันสกายวอล์คเชียงคานอีกครับตรงนี้
ตรงไหนเป็นรูปแบบ
เดี๋ยวจะไปขึ้นสกายวอล์คนะครับ
หรือผู้ใหญ่
จะไป
ผมเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ครับ
อันไหนนี่ถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนงั้น จะพาอันขึ้นสกายวอล์คกันนะครับ ว้ ว้าว ตรงนี้จะเป็นพื้นกระจกก้อน เอ้ยพื้นอันกระเบื้องก้อนนะครับ
ตรงไหนตรงไหน
แล้วฝั่งนี้แล้วก็วนโน่น อ๋อ ตรงนี้เป็น
ได้เป็นแสนลูก
ตรงนี้เป็นช่องว่าง
มาเร็วๆมาเร็วๆ
อยู่ในนี้ไปแล้วกัน
เดินมา
อือหือ
โอ้ยลื่น
ถ่ายรูปกันก่อน
ทำไมมันเห็นแต่ป่า
ยืน
ทำไมมันเห็นแต่ป่า ก็ใครอยู่กัน
อ่ะไปโอเค ไปแล้ว โอ้เหมือน หลุมนอก นี่อยู่นี่ก็งามนี่ เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้สวยๆ
ทรงเดิมแล้วเท้า
แล้วเก็บรูปตรงนี้กันก่อนกับตรงนี้ก็งามอยู่ แดดกำลังอ่อนพอดีครับ
อันดา มาค่ะมาค่ะโอ้
นี้ทางวัดผาตากเสื้อกำลังก่อสร้างวิหารซึ่งเป็นวิหารประดิษฐานหลวงพ่อนาคปกหลังนี้เชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาสั่งสมบุญได้ตามจิตศรัทธา10 บาท 20 บาทก็เป็นบุญของท่านการสั่งสมบุญด้วยการสร้างวิหารเป็นอานิสงส์บุญใหญ่ในทางพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวพาขึ้นไปเบื้องด้านบนต่อครับ มีบันไดขึ้นไปข้างบนเป็นพระวิหารใช่ไหมนะ แม่นบ่ครับต้นกับบ่เคยมาเด้อครับถ้าเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ
หอยจะเรียวอะไรเนี่ย น่าจะกิน
ว้าว มองจากด้านล่างงามๆครับ สวยงามมากครับ นะ พาแม่กับครอบครัวมาเที่ยวด้วยครับ
เฮ็ดดีๆนะ ไอ้ที่พญานาคเลยพวกมึง นี่พญานาคกัน
บันไดพญานาค สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์และอุทิศบุญส่วนกุศล อันนี้ผู้ที่เพิ่นนั้น มาสร้างนะครับเนาะ ว้าวสวยงามจริงๆครับด้านบน พระแม่ วิลาสินีเทวีครับด้านขวาสีชมพู ด้านซ้ายคือท้าวพญาท้าว มุจลินนาคราชสีทองครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านในครับ ไปเดี๋ยวพาไปกราบสักการะฮะ ถอดรองเท้าข้างใน ถอดรองเท้าตรงข้างในเลยก็ถอดรองเท้า ถอดตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
มันบินไป ไม่รู้
ถอดรองเท้าเสร็จเข้าไป กราบพระข้างในครับ กรุณาแต่งกายสุภาพนะครับ กรุณาแต่งกายสุภาพ งดแต่งด้วยชุดบางนะครับอยู่ข้างใน ว้าว โอ้สวยงามครับด้านบนสวยงามครับ พระพุทธ หยกรัตนรังสีลุ่มแม่น้ำโขงครับ ไหว้พระขอพรกันครับ กราบพระเสร็จเดี๋ยวพาไปชม รอบๆนะครับ
นี่ล่ะมันบ่ฮู้หมองสูงๆต่ำๆเพิ่นสิหัวซัก
โอ้สวยงามเลยครับ แสงแดดเป็นกะ อันนี้ก็ดีนะครับนะแดดบ่จ้าลงมานะครับ
โอ้ยาจะขึ้นได้บ่ล่ะ
โอ้สวยมาก เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนครับ เดี๋ยวพาไปกราบพระ
ฝากหมวกไว้นี่ก่อนเด้อ
มีบันไดขึ้นข้างบน
หืม
มีบันไดขึ้นข้างบนไหม
นี่ไงตรงนี้
ขึ้นตรงนี้
นี่ข้างเขา
ใส่เลย
เขาจะไปขึ้นข้างบนหรือเปล่า
เมื่อคืนไม่ขึ้นข้างบนแล้วมาไหว้พระ
เป็นกราบ
กราบพระเสร็จแล้วก็ลงไปข้างนอกครับข้างล่างนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างครับ
มาฮอดแล้วก็ได้มาไหว้พระไหว้เจ้านั่นตัว มันจังมันมาวัดว่า
สวยงามครับพี่น้อง แล้วจะพากันลงด้านล่างเลยนะครับ ถอดรองเท้าเสร็จแล้วก็มารับรองเท้าคืนนะครับ
หมองได้สูงหมองได้ต่ำบอกได้เด้อ
บันไดบันไดแม่บันได จับน้ำข้างๆก็ได้ ก่อนจับแม่หน่อยไปก่อน
มาเสียหน้ากันไป ว่าจะบอกหมองสูงหมองต่ำ มันผู้ใดอย่างที่น่าได้ มันเสียงผู้ใด
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้นกับครอบครัวก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยววัดผาตากเสื้อนะครับ วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับก็ มีจุดชมวิวหลายหม่องครับ มีหน้าผาถ่ายรูปสวยๆ แต่ก็ใส่ความระมัดระวังเอาเนาะแล้วก็มีสกายวอล์กนำครับอยู่ด้านข้างถัดกันไปอีกนะครับ ก็เป็นวิวสวยๆครับพี่น้องสูงเนาะ แนมลงไปก็สิเสียวๆแหน่จักหน่อยแล้วก็ไปชมโบสถ์ด้านบนครับไปชมศาลาเอิ้นอิหยังโบสถ์นะแม่นบ่แม่เพิ่นเอิ้นโบสถ์แม่นบ่ โบสถ์ไปชมโบสถ์ด้านบนนะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับเดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ